ให้เรียบร้อยนะ นะคะไม่อยากให้คะแนนหายไปไหนอ่ะโอเคเด็กๆเดี๋ยวมาเริ่มเข้า เรื่องที่เพิ่มเติมให้วันนี้ ทีนี้เด็กๆคะในการคำนวณความน่าจะเป็นนะคะนอกจากวิธีการที่ครูสอนแล้วเนี่ยมันมีอีกวิธีหนึ่งที่เรียกว่าวิธีการทดสอบสมมุติฐานวิธีการนี้เราเรียกว่าวิธีการทดสอบไคสแควร์ คือดูว่าค่าที่ได้จากการทดลองเนี่ยเป็นไปตามทฤษฎีที่เกี่ยวข้องไหม ซึ่งนะคะสูตรเป็นแบบนี้ลูกไคสแควร์เท่ากับซิกมา O ลบ E กำลังสองส่วนด้วย E ซึ่งครูถามเพื่อนห้องอื่นมาแล้วว่าเรียนสถิติอยู่ไหมเพื่อนบอกว่าเรียนอยู่แต่ว่ายังไม่ถึงเรื่องนี้ไม่เป็นไรนะคะเพราะชีวะจะแค่แตะๆนะไม่ได้ไปยุ่งวุ่นวายกับมันขนาดนั้นดังนั้นนะคะ x กำลังสองของครูก็คือค่าไคสแควร์ O คือค่าที่ได้จากการทดลองนะคะ E คือค่าคาดหวังตามทฤษฎีในที่นี้ค่าคาดหวังตามทฤษฎีของเราคืออะไร นั่นก็คือกฎเมนเดลไงลูก กฎเมนเดลบอกว่าถ้าเป็นการทดลองหนึ่งลักษณะ ลูกรุ่น เอฟ สอง ต้องเป็นเด่นต่อด้อยในอัตราส่วนสาม ต่อหนึ่ง ในขณะที่ถ้าเป็นการทดลองสองลักษณะ ลูกรุ่น เอฟ สอง ต้องเป็นอัตราส่วนอีกแบบหนึ่งนั่นก็คือเก้าต่อสามต่อสามต่อหนึ่ง ดังนั้นการเรียนเรื่องนี้คือให้หนูไปทำการทดลองสมมุติครูสั่งอ่ะหนูไปปลูกถั่วลันเตาสิเอามันไปผสมซิแล้วนับให้คุณครูซิว่ารุ่นลูก เอฟ สอง เนี่ยได้เมล็ดเรียบกับเมล็ดขรุขระเท่าไหร่ประมาณนั้นแล้วเอามาเทียบกับทฤษฎีว่ามันตรงกันไหมดังนั้นค่ะ เรามาดูนะลูกดังนั้นเนี่ยเขาบอกว่านะในกรณีที่ทดลองสองลักษณะเขาจะให้ค่า n เท่ากับสองการหาไคสแควร์มีค่าหนึ่งที่ชื่อว่าระดับความอิสระหรือองศาเสรีระดับความอิสระหรือองศาเสรีเนี่ยให้เอาจำนวนลักษณะที่เราศึกษาลบด้วยหนึ่งจะได้ค่าองศาเสรีเช่นหนูศึกษาสองลักษณะหนูก็ลบหนึ่งค่าองศาเสรีคือหนึ่ง แล้วถ้าศึกษาลักษณะเดียวล่ะหนูก็เอาหนึ่งลบหนึ่งเป็นศูนย์แต่ลองไปเปิดตารางไคสแควร์ดูค่ะ ตารางที่คุณครูให้ตัวนี้คือค่าไคสแควร์ นะคะองศาเสรีคือ ดี เอฟ หนูสังเกตเห็นอะไรไหมลูก องศาเสรีให้ดูลงมาด้านล่าง ไม่มีองศาเสรีเท่ากับศูนย์ค่ะ ดังนั้นในการศึกษาหนึ่งลักษณะสองลักษณะเมนเดลดูที่องศาเสรีเท่ากับหนึ่งได้เลยนะ อันนี้ดูได้ทั้งหนึ่งลักษณะและสองลักษณะของเมนเดล ส่วนตารางตัวนี้แนวนอน แนวนอนคืออะไร แนวนอนคือค่านัยยะ สำคัญทางสถิติ แนวนอนคือค่านัยยะสำคัญทางสถิติ โดยทั่วไปการทดลองจะใช้ค่านัยยะสำคัญอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า แต่ถ้าเราอยากละเอียดกว่านั้นเราก็บอกว่า ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ก็ได้ หลักๆใช้อยู่สองค่า แต่ครูใช้แค่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ก็พอนะคะ การทดลองทั่วๆไปใช้ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ก็ได้รับการยอมรับแล้ว ดังนั้นเดี๋ยวตารางตัวนี้ครูมาสอน หนูดูโจทย์ก่อน โจทย์ค่ะ โจทย์บอกว่าในการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมของพืชชนิดหนึ่ง คุณครูมีดอกสีม่วงกับดอกสีขาว เมื่อทำการผสมดอกสีม่วงพันธุ์แท้กับดอกสีขาวพันธุ์แท้ ลูกออกมาเป็นสีม่วงทุกต้น อ่านถึงตอนนี้เด็กทุกคนรู้เลยว่าโอเค สีม่วงเป็นลักษณะเด่น สีขาวเป็นลักษณะด้อย ทีนี้สีม่วงที่ได้มานี้ก็คือพันทาง คือพันทาง ประเด็นคือไม่จบแค่นั้น เราเอารุ่นลูก เอฟ หนึ่ง มาผสมกันเพื่อหาลูก เอฟ สอง ทีนี้พอมาลองนับลูก เอฟ สอง ดูปรากฏว่าเราได้ดอกสีม่วง แปดสิบ ดอก ดอกสีขาว ยี่สิบ ดอก ทีนี้ ครูจะรู้ได้ไงว่ามันเป็นไปตามกฎเมนเดลไหม ถูกไหม ทฤษฎีนี้ทำมาเพื่อพิสูจน์ว่าไอ้เจ้าดอกสีม่วง แปดสิบ ของครูลักษณะเด่น แปดสิบ กับสีขาว ยี่สิบ ลักษณะด้อย ยี่สิบ เนี่ย เป็นไปตามกฎเมนเดลไหม ทั้งหมดทำไปแค่นี้แหละ เพราะเราไม่รู้เลยว่าเลขที่ได้เนี่ยเป็นไปตามกฎเมนเดลไหม ดังนั้นค่าที่ได้ตัวนี้คือค่า O เป็นค่าที่ได้จากการทดลอง หนูก็ลากมาใส่เลยดอกสีม่วง แปดสิบ ดอก ดอกสีขาว ยี่สิบ ดอก แสดงว่าการทดลองครั้งนี้เรามีดอกไม้ทั้งหมด หนึ่งร้อย ดอก ดังนั้น เราต้องตั้งสมมุติฐานก่อน เอช ศูนย์ นะคะ ให้เป็นไปตามสมมุติฐาน ตัวนี้คือหลักทางคณิตศาสตร์นะ ส่วน เอฟ หนึ่ง ไม่เป็นไปตาม สมมุติฐาน ดังนั้นลักษณะดอกของพืชชนิดนี้เขาบอกว่าควบคุมด้วยยีนหนึ่งคู่ ควบคุมด้วยยีนหนึ่งคู่ ตามทฤษฎีของเมนเดลบอกว่าอ่ะเมนเดลบอกว่าอ่ะเดี๋ยวนะครูตั้งใหม่ เอส ศูนย์ เราจะตั้งว่าเป็นไปตามกฎเมนเดล นั่นก็คือถ้ายีนหนึ่งคู่ใช่ไหม เราต้องได้ลักษณะเด่นต่อลักษณะด้อยในอัตราส่วนสามต่อหนึ่ง นี่คือ เอส ศูนย์ ที่เราตั้งไว้ แต่ เอส หนึ่ง บอกว่าถ้าไม่เป็นไปตามกฎเมนเดลล่ะ ถ้าไม่เป็นตามกฎเมนเดล ลักษณะเด่นต่อด้อยจะไม่เท่ากับสามต่อหนึ่ง ดังนั้นตอนนี้ในเมื่อเราทดลองแล้ว เราก็จะคาดหวังให้มันเป็นไปตามกฎเมนเดลใช่ไหม เราจะตั้งสมมุติฐานที่ เอส ศูนย์ ดังนั้นค่า E ที่ว่านี้คือทฤษฎีลูก ทฤษฎีบอกว่าเด่นต่อด้อยในอัตราส่วนสามต่อหนึ่ง ดังนั้นตอนนี้คุณครูมีดอกไม้หนึ่งร้อยต้น เราอิงกับการทดลอง เรามีดอกไม้ร้อยต้น เด่นต้องได้สามส่วน ด้อยต้องได้หนึ่งส่วน สามส่วนในหนึ่งร้อยก็คือเจ็ดสิบห้าดอกไง หนึ่งส่วนในหนึ่งร้อยคือยี่สิบห้า หนูเห็นไหมว่าตอนนี้เลขที่ได้จากการทดลองและทฤษฎีมันไม่ตรงกัน ดังนั้นเราจะรู้ได้ยังไงว่ามันเป็นตามทฤษฎีไหม แน่นอนของแบบนี้เลขมันมีค่าที่แตกต่างกันได้ แต่บางทีมันอาจจะตรง บางทีก็ไม่ตรง ต้องเข้าสูตรค่ะ ดังนั้นสูตรไคสแควร์นะคะ ก็คือตัวนี้ ไคสแควร์เท่ากับ summation หนูเอา O ลบ E ไปยกกำลังสองแล้วหารด้วย E ดังนั้นครูจะเริ่ม O ยก O ลบ E ก่อน อ่ะ O ของครูคือแปดสิบ E คือเจ็ดสิบห้า ลบแล้วเหลือห้า ด้านล่าง O คือยี่สิบ E คือยี่สิบห้า ลบแล้วลบห้า ส่วนช่องด้านล่างตัวนี้เอาสองตัวนี้มาลบกัน ปรากฏว่าค่ามันได้ศูนย์ ต่อมาเอา O ลบ E กำลังสองหารด้วย E เมื่อกี้หาละ O ลบ E O ลบ E กำลังสองก็คือห้ายกกำลังสองหารด้วย E คือเจ็ดสิบห้า คำตอบออกมาคือ ศูนย์จุดสามสาม ในขณะที่ด้านล่าง O ลบ E ของครูคือลบห้า ลบห้าเอาไปยกกำลังสองหารด้วยค่า e คือยี่สิบห้า คำตอบออกมาเป็นหนึ่ง ดังนั้นตารางด้านล่างตรงนี้มีค่าเท่าไคสแควร์ละ ดังนั้นให้หนูเอาสองตัวนี้มารวมกัน ปรากฏว่าได้ หนึ่งจุดสามสาม ซึ่งครูบอกแล้วเมื่อกี้ตามการทดลองปกติเราจะใช้ระดับนัยสำคัญที่ ศูนย์จุด ศูนย์ห้า ใช้ระดับนัยสำคัญที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ดังนั้นเราจะรู้ได้ยังไงว่าเป็นไปตามทฤษฎีไหม ไปเปิดตารางไคสแควร์ค่ะ ดังนั้นนะคะ เมื่อกี้ครูบอกไปแล้วว่าองศาเสรีทั้งหนึ่งลักษณะและสองลักษณะให้ดูที่องศาเสรีหนึ่งนะคะ ดูที่องศาเสรีหนึ่ง ดังนั้นหนูไล่ตารางไปเลยลูก ไล่จากองศาเสรีหนึ่งไปหา ศูนย์จุดศูนย์ห้า ที่ระดับนัยสำคัญ ปรากฏว่าเราจะได้เลขมาเป็น สามจุดแปดสี่ ครูขอขึ้นไปเขียนก่อน ไม่งั้นครูจะลืม เพราะฉะนั้นที่ระดับนัยสำคัญ ศูนย์จุดศูนย์ห้า จากเลขที่เปิดตาราง ได้มาเป็น สามจุดแปดสี่ ทีนี้เราจะรู้ได้ไงว่าเป็นไปตามทฤษฎีไหม ฟังนะ ค่าไคสแควร์ที่เราคำนวณได้ ถ้าน้อยกว่าค่าที่เปิดตาราง แสดงว่าเป็นไปตาม เอส ศูนย์ ก็คือสมมุติฐาน เอส ศูนย์ ที่เราตั้งไว้ แสดงว่าข้อนี้เป็นไปตามกฎเมนเดลค่ะ ดังนั้นสรุปเลยลูก สรุปเลย ค่าไคสแควร์น้อยกว่า สามจุดแปดสี่ ดังนั้นเป็นไปตาม เอส ศูนย์ แต่ถ้ามากกว่าคือไม่เป็นไปตาม เอส ศูนย์ นะ ดังนั้น เอส ศูนย์ ที่เราตั้งเอาไว้ก็คือเป็นไปตามกฎเมนเดลค่ะ ดังนั้นข้อนี้ก็จะตอบว่าเป็นตามกฎเมนเดล นี่คือทฤษฎีไคสแควร์ที่เราเอามาใช้เพื่อตรวจสอบสมมติฐานว่าสิ่งที่เราทดลองนั้นเป็นไปตามกฎเมนเดลไหม จบ ตัวนี้ครูไม่ออกข้อสอบในโรงเรียน แต่ครูสอนดักทางไว้ เผื่อในอนาคตหนูอาจจะไปเจอมันในข้อสอบเข้ามหาลัยอะไรพวกนี้ ครูสอนหนูแล้วนะ ดังนั้นถ้าสองลักษณะหนูต้องตั้งทฤษฎีตัวนี้เป็น เก้าต่อสามต่อสามต่อหนึ่ง อย่าลืมนะ ตั้งไม่เหมือนกัน หนึ่งลักษณะกับสองลักษณะ จบ เดี๋ยวไฟล์นี้ครูส่งให้ในไลน์กลุ่ม ดังนั้น จบเรื่องไคสแควร์ วันนี้ครูจะเข้าส่วนที่คุณครูค้างเอาไว้ค่ะ คราวที่แล้วเราเรียนจบนอกกฎเมนเดลไปนะคะ ดังนั้นวันนี้เราจะมารู้จักกับสิ่งที่ชื่อว่า multiple allele นักเรียนที่ใช้หนังสือหนูเปิดไปในหน้า หาแป๊บนะลูกนะ หนูเปิดไปในหน้า แปดสิบเจ็ด ค่ะ เรื่องนี้จะอยู่ในหนังสือหน้า แปดเจ็ดแปดแปด นะคะ เรามาดู multiple allele กัน multiple allele แปลอังกฤษเป็นไทยก่อน multiple แปลว่าหลาย allele รูปแบบของยีน อ่ะ ดังนั้นแปลสิลูก multiple allele แปลว่ารูปแบบของยีนที่มีหลายแบบ คืออะไร ปกติที่เด็กๆเรียนมา ปกติถ้าครูพูดถึงยีน A ถ้าเป็นอัลลีลเด่นก็จะแปลค่าได้เป็น A ใหญ่ อัลลีลด้อยก็เป็น A เล็ก นี่คือแปลค่าได้สองค่า ไม่ใช่ multiple allele แต่ถ้าเป็นเหตุการณ์ต่อไปนี้ ครูยกตัวอย่างหมู่เลือด A B O หมู่เลือด A B O เวลาเขียนแทนด้วยยีนจะแทนด้วยยีน I โดยยีน I จะแปลค่าได้สองค่า ถ้าเป็นอัลลีลเด่นแทนด้วย I ใหญ่ อัลลีลด้อยแทนด้วย I เล็ก แต่บังเอิญว่าคุณอัลลีลเด่น คุณอัลลีลเด่นเนี่ยเขาแปลค่าได้สองค่า ก็คือ I กำลัง A ใหญ่กับ I กำลัง B ใหญ่ ซึ่ง I กำลัง A ใหญ่คือหมู่เลือด A I กำลัง B ใหญ่คือหมู่เลือด B และ I เล็กคือหมู่เลือด O ดังนั้นหนูเห็นไหมว่าอัลลีลตัวนี้มันแปลค่าได้สามค่า พูดง่ายๆ multiple allele คือรูปแบบของยีนที่มีมากกว่าสองแบบ มีมากกว่าสองแบบถึงจะเป็น multiple allele แบบนี้มีสามแบบจัดว่าเป็น multiple allele นะคะ ดังนั้น multiple allele เวลามันเข้าคู่มันจะโดนยีนควบคุมกี่คู่ มันจะโดนยีนควบคุมได้แค่หนึ่งคู่เท่านั้น เช่นนี่คือ homologous chromosome หรือโครโมโซมคู่เหมือน ฝั่งหนึ่งแทนด้วย I กำลัง A อีกฝั่งหนึ่งต้องเลือกค่ะ ต้องเลือกระหว่าง I กำลัง B กับ I เล็กเป็นได้แค่อย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้น ดังนั้นต่อให้มันมีรูปแบบของยีนสามแบบ แต่ตัวเราก็เลือกได้แค่นี้แหละลูก คนคนหนึ่งเลือกได้แค่นี้แหละ เป็นมากกว่านี้ไม่ได้ ดังนั้นควบคุมด้วยยีนคู่เดียว แต่เพียงแค่มีรูปแบบของยีนมากกว่าสองแบบ นี่คือคอนเซปต์ของ multiple allele ดังนั้น แล้วเราจะรู้ได้ยังไง ว่าไอ้รูปแบบพวกนี้มันจะมีจีโนไทป์ที่เป็นไปได้กี่แบบ มีสูตรค่ะ อ่ะ เขียนลงไปลูก จำนวนจีโนไทป์เท่ากับ n ส่วนสองคูณ n บวกหนึ่ง เมื่อ n เท่ากับจำนวนรูปแบบของยีน ก็คือจำนวนอัลลีลนั่นแหละ พูดง่ายๆ ครูยกตัวอย่าง หมู่เลือด เอ บี โอ หมู่เลือด เอ บี โอ มีสามอัลลีลใช่ไหม ดังนั้นแทนสูตรเลยค่ะ หมู่เลือด เอ บี โอ จะเท่ากับสามส่วนสองคูณกับสามบวกหนึ่ง นั่นก็คือสามส่วนสอง หนึ่งจุดห้า สามบวกหนึ่ง สี่ สี่บวกหนึ่งจุดห้า เท่ากับหกแบบ มีจีโนไทป์ที่เป็นไปได้หกแบบ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจริงไหม ดังนั้นตอนนี้เด็กๆจดด้านบนตรงนี้ให้เรียบร้อยก่อน เดี๋ยวเราจะมาดูว่าจีโนไทป์หกแบบนี้เป็นยังไงนะคะ อ่ะ เดี๋ยวครูรอหนึ่งนาทีนะคะ ใครยังจดตรงนี้ไม่เสร็จจดให้เรียบร้อยดังนั้นเนี่ยครูต้องเท้าความไปในเรื่องของเมื่อวันอังคารมั้งคาบเราจำได้ไหมว่าหมู่เลือด เอ บี โอ จะตัดสินว่าคนคนนั้นมีหมู่เลือด A คนคนนั้นมีหมู่เลือด B ตัดสินจากอะไร ยังจำได้อยู่ไหมอ่ะใครจำได้เปิดไมค์ตอบ เรียนไปเมื่อวันอังคาร
แอนติเจนค่ะ
เออ เก่งมากค่ะ เก่งมาก ดูจากแอนติเจนบนผิวเม็ดเลือดแดงนะลูก ดังนั้นทบทวนก่อนนะคะ การที่จะตัดสินว่าคนคนนั้นเป็นหมู่เลือด เอ บี โอ นะ ดูแอนติเจนที่ผิวเม็ดเลือดแดง ถ้าใครจำไม่ได้ แอนติเจนก็คือโปรตีนบนผิวเม็ดเลือดแดงดังนั้นคนที่มีหมู่เลือด A จะมีแอนติเจน A บนผิวเม็ดเลือดแดง คนที่มีหมู่เลือด B มีแอนติเจน B เอ บี มีทั้ง A ทั้ง B เด่นทั้งคู่ข่มกันไม่ลง นี่ก็คือลักษณะ codominant ที่เราเรียนไปเมื่อวันอังคาร หรือที่เราเรียกว่าข่มรวม codominant หรือข่มรวมส่วน O O คือโบเบไม่มี ไม่มีอะไรเลยบนผิวเม็ดเลือดแดง แต่บนโลกใบนี้ไม่ได้มี O ธรรมดา มีอีกคนนึงค่ะ อีกหมู่เลือดหนึ่งมีชื่อว่า O บอมเบย์ โอ บอมเบย์คือใคร โอ บอมเบย์คือหมู่เลือด โอ แต่ต่างจากหมู่เลือด โอ ปกติตรงที่ โปรตีนบนผิวเม็ดเลือดแดงอ่ะต้องคุยกันก่อนว่ามันไม่ได้มีแค่ เอ บี โอ มีเป็นร้อย ดังนั้นเนี่ย A ก็คือโปรตีนชนิดหนึ่งบนผิวเม็ดเลือดแดง B ก็คือโปรตีนชนิดหนึ่ง เพียงแค่เราจัด เอ บี ให้อยู่ในหมู่เลือด เอ บี โอ แต่ครูบอกแล้วว่าหมู่เลือดมีเป็นร้อย มันมีโปรตีนชนิดหนึ่งที่ชื่อว่าโปรตีน H โปรตีน H อยู่บนผิวเม็ดเลือดของทุกคน คนที่มีหมู่เลือด A ก็มี H ด้วย คนที่มีหมู่เลือด B ก็มี H ด้วย เอ บี ก็มี H O ธรรมดาก็มีโปรตีน H บนผิวเม็ดเลือดแดง แต่ O บอมเบย์นอกจากไม่มีโปรตีน เอ บี แล้ว ก็ไม่มีโปรตีน H บนผิวเม็ดเลือดแดง นี่คือความแตกต่างระหว่าง O ธรรมดากับ O บอมเบย์แน่นอนในเมื่อมีแอนติเจนบนผิวเม็ดเลือดไม่เหมือนกัน ให้เลือดกันไม่ได้ ห้าม ห้ามให้เลือดกันนะคะ ดังนั้นแสดงว่าคนที่เป็นหมู่เลือด O หนูรู้ตัวไหมว่าหนูเป็น O ธรรมดาหรือ O บอมเบย์ถ้าหนูอยากรู้หนูก็ไปเช็คนะคะ เพื่อความปลอดภัยนะ เพราะ O บอมเบย์มีแค่สี่คนในหนึ่งแสนคน สี่คนในหนึ่งแสนคนเป็นสถิติทั่วโลก ส่วนสถิติประเทศไทยครูก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ เราต้องไปหาข้อมูล ดังนั้นเนี่ยเราอุตส่าห์ดีใจว่าเราเป็นหมู่เลือด O ใช่ไหมคนน่าจะมีหมู่เลือด O เยอะอยู่เหมือนกันนะ แต่เป็น O ธรรมดาหรือ O บอมเบย์นี่แหละ ดังนั้นเนี่ยคนที่มีหมู่เลือด เอ บี เอ บี แล้วก็ เอ บี ใช่ไหมลูก ที่เขามีแอนติเจน H ด้วยเนี่ย H ที่อยู่บนผิวเม็ดเลือดแดงอ่ะ ก็มีความเป็นไปได้ที่เขาจะเป็น H พันธุ์แท้กับ H พันทาง ดังนั้นเราก็ไม่มีทางรู้หรอกว่าเราเป็น H พันธุ์แท้หรือ H พันทาง นอกจากว่าเราไปสืบประวัติครอบครัวเราถึงพอที่จะคาดเดาได้นะคะ ดังนั้นตัวนี้พูดเสริมไปให้โอบอมเบย์เผื่อไปเจอในข้อสอบเก้าวิชาสามัญ ดังนั้นค่ะ หมู่เลือด เอ บี โอ ตัดสินจากแอนติเจน เอ บี บนผิวเม็ดเลือดแดง ส่วนแอนติบอดีเป็นโปรตีนที่อยู่ในน้ำเลือด แอนติบอดีต้องตรงข้ามกับแอนติเจนเสมอ นั่นคือคนที่มีหมู่เลือด A ก็จะมีแอนติบอดี B หมู่เลือด B มีแอนติบอดี A หมู่เลือด เอ บี มีไปครบแล้วดังนั้นแอนติบอดีมีไม่ได้ ส่วนหมู่เลือด O จะมี แอนติเจนไปพูดผิดแอนติบอดีทั้ง A ทั้ง B ดังนั้นคนที่มีหมู่เลือด A ก็เป็นทั้ง A พันธุ์แท้และ A พันทาง A พันธุ์แท้เขียนแทนด้วย I กำลัง A I กำลัง A พันทางคือ I กำลัง A I เล็ก ต่อมา B พันธุ์แท้ I กำลัง B I กำลัง B พันทางผู้เขียนผิด <laughs> I กำลัง B ใหญ่เออถูกแล้วนี่ พันทางเป็น I กำลัง B ใหญ่ I เล็ก ส่วน A B เด่นทั้งคู่เป็น I กำลัง A I กำลัง B สุดท้ายค่ะ O O เป็นด้อยแท้ก็คือ I เล็ก I เล็ก หนูนับสิว่ามันได้หกแบบตามที่เราคำนวณกันไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกแบบค่ะ ส่วน O บอมเบย์นะคะ จะมีจีโนไทป์เป็น I เล็ก I เล็ก ส่วนแอนติเจน H ไม่มีใช่ไหมลูก นี่ก็อัลลีลด้อยก็คือ H เล็ก H เล็ก แบบนี้ค่ะ ดังนั้น นี่คือจีโนไทป์ของ multiple allele ในหมู่เลือด เอ บี โอ ดังนั้นนะคะ เราไปดูซิ เรารู้ได้ยังไงว่าเราเป็น เอ บี โอ เราจะไปตรวจเลือดค่ะ ตอนที่หนูตรวจเลือด เขาจะเอาแผ่นสไลด์ สไลด์นี่แหละ สไลด์ที่เอาไปส่องกล้องจุลทรรศน์อะ แล้วก็เอาเข็มมาเจาะเลือดหนูสามหยด หยดที่หนึ่งเขาจะไม่หยดสารอะไรเลย นี่คือตัวแปรควบคุม หยดที่สองค่ะ หยดแอนติบอดี A อีกหยดหนึ่งหยดแอนติบอดี B ทีนี้จะเกิดอะไรขึ้น หนูยังจำได้ไหมตอนม ห้า แอนติบอดีกับแอนติเจนห้ามตรงกัน ถ้าตรงกันเมื่อไหร่เลือดจะตกตะกอน ดังนั้นหนูเห็นไหม A กับ A ตรงกัน ดังนั้นคนที่มีหมู่เลือด A พอหยดแอนติบอดี A ลงไป เลือดตกตะกอน ส่วนแอนติบอดี B ไม่ตกค่ะ ขนาดเดียวกันคนที่มีหมู่เลือด B นี่ไง มันตรงกัน ดังนั้นเลือดจะตกตะกอนที่แอนติบอดี B ส่วนแอนติบอดี A ไม่ตก แค่นี้ก็รู้แล้วว่าเป็น A หรือเป็น B แล้วถ้า เอ บี ล่ะ ก็ตรงหมดนี่ ดังนั้นตกตะกอนทั้งสองหยดเลยค่ะ ส่วน O ไม่ต้องถามเลย ไม่มีแอนติเจนบนผิวเม็ดเลือดแดง มันไม่ตรงกัน ไม่ตกตะกอน O บอมเบย์ก็ไม่ตกตะกอน ดังนั้นเราจะรู้ตัวว่าเราเป็น O บอมเบย์ก็ต่อเมื่อเราไปตรวจแอนติเจน H นะคะ การตรวจเลือดปกติ O บอมเบย์หนูไม่มีทางรู้ว่าหนูเป็น O ธรรมดาหรือ O บอมเบย์ต้องไปตรวจแอนติเจน H บนผิวเม็ดเลือดแดง อ่ะ จบ หมู่เลือด เอ บี โอ ดังนั้นเรามาทดลองทาย ลูกของคนต่อไปนี้สิ ถ้าหนูเอาคนต่อไปนี้มาแต่งงานกัน ลูกของเขามีโอกาสที่จะเป็นอะไรได้บ้าง อ่านักเรียนที่ใช้หนังสือเปิดไปหน้า แปดแปดแปดเก้า นะคะ อ่ะ มา ถ้าเอา A แต่งกับ A ไหนบอกครูสิ ลูกน่าจะเป็นอะไรได้บ้าง คิดทุกกรณีเลยนะ คิดทั้งเขาเป็นพันธุ์แท้และพันทางนะลูก A แต่งกับ A ลูกเป็นอะไรได้บ้าง
เอกับโอค่ะ
อ่ะ เก่งมาก เอ โอ A แต่งกับ เอ บี อ่ะ เดี๋ยวครูพูดเลยนะ จะได้ ไวหน่อยนะคะ A แต่งกับ เอ บี เป็นไปได้ทั้ง A B ได้ เอ บี ก็ได้ O ก็ได้ ถ้าทั้งคู่เป็นพันทาง A แต่งกับ เอ บี เป็นได้ A B และ เอ บี A แต่งกับ O เป็นได้ A กับ O B แต่ง B เป็นได้ B กับ O นะคะ ต่อมา B แต่งกับ เอ บี ก็จะเป็น A ได้ B ได้ เอ บี ได้ แต่เป็น O ไม่ได้ B แต่งกับ O เป็นได้แค่ B กับ O A B แต่งกับ เอ บี เป็นได้ A B A B A B แต่งกับ O เป็นได้แค่ A กับ B สุดท้าย O กับ O ด้อยเจอด้อยยังไงก็ได้ด้อยได้ O อย่างเดียวค่ะ นี่ก็คือ multiple allele ตัวแรกที่เราเรียน คือหมู่เลือด เอ บี โอ ดังนั้นประเด็นคือ multiple allele บางตัวนะคะ อ่ะ ครูให้ดูตัวนี้ก่อน multiple allele ใน เอ บี อ่ะ ทั้ง A ก็เด่นใช่ไหมลูก I กำลัง B ก็เด่น สองคนนี้มันเด่นเท่ากัน เวลาเจอกันข่มไม่ลงก็เลยแสดงออกไป แต่ มีบางตัวที่มันเด่นไม่เท่ากัน ดังนั้นเวลาไปเจอข้อสอบเก้าวิชาสามัญอ่านโจทย์ที่เขากำหนดดีๆ ดูเหตุการณ์ต่อไปนี้ อ่า สีขนของกระต่าย ถ้าใครเลี้ยงกระต่ายน่าจะชอบเรื่องนี้ แต่ละตัวน่ารักกันมากเลยนะคะ สีขนของกระต่ายแบ่งออกเป็นสี่แบบ แบบแรกชื่อว่า agouti agouti เราเรียกลักษณะนี้ว่า wild type wild type คืออะไรอะลักษณะที่เจอในป่าเหรอ ไม่ใช่ wild type คือลักษณะที่พบมาก ใน ธรรมชาติ เรื่องนี้ในหนังสือไม่มีนะคะ wild type พบมากในธรรมชาติ แทนด้วยตัว C ใหญ่ อ่า แสดงว่าเป็นอัลลีลเด่น ต่อมา สีเทาค่ะ สีเทาเงินเรียกสีนี้ว่าชินชิล่า เราแทนด้วย C ยกกำลัง ซี เอส C ที่แทนก็เป็น C ใหญ่นะ แสดงว่าก็เด่นเหมือนกัน สีต่อมาหิมาลายัน ครูชอบสีนี้มากเลย ครูว่ามันน่ารัก มันเหมือนแมววิเชียรมาศ หนูรู้จักแมววิเชียรมาศไหม ที่ตัวเขาสีขาวๆใช่ไหม แล้วก็หูเขาจะเป็นสีน้ำตาล จมูกเป็นสีน้ำตาล มือกับหาง แล้วก็อวัยวะเพศเป็นสีน้ำตาลนะคะ เจ้าหิมาลายันก็คล้ายกันเลยลูก เห็นไหม น้องตัวสีขาว แต่จะมีสิ่งที่ครูบอกเป็นสีดำ หรือจะเป็นสีออกน้ำตาลก็ได้ แทนด้วย C ยกกำลัง S ทั้งสามตัวนี้แทนด้วย C ใหญ่ แสดงว่าเป็นลักษณะเด่น แต่เดี๋ยวเรามาดูนะว่า